สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องฟุตบอลทีมชาติไทย นอกเรื่องฟุตบอลนอกกันซะหน่อย หลังจากที่เมื่อวานเนี่ย ตัวผมเองเนี่ย ไปดูกันที่สนามเลย มันก็เห็นจุดอะไรที่มันแบบดูไม่น่าจะแพ้ แล้วก็เป็นจุดที่แบบว่าดูน่าผิดหวังกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนะฮะ มันมันมีประเด็นหลายๆอย่างที่เกิดขึ้นนะ คือว่าตัวมาโน่โพกิ้งเนี่ย รู้สึกว่าเหมือนจะฝีมือดูจะไม่ถึงขั้นระดับเอเชียจริงๆ ในสายตาของผมนะ หรือในสายตาของใครก็ตามหลายๆคนที่ที่ผมดูๆมานะ มันมันมันขัดใจไปหมดทั้งการจัดตัวแล้วก็วิธีการเล่น การจัดตัวเนี่ย มันมันเริ่มมาตั้งแต่ เอาจริงๆมันมันเริ่มตั้งแต่ผู้รักษาประตูที่คนที่ไปทัวร์ฟีฟ่าเดย์ยุโรปรอบที่แล้วเนี่ย ใช้กำพลปฐมอัครกุลเป็นมือหนึ่ง แล้วก็เกมที่เจอโดนเอสโตเนียถล่มเนี่ย แปดศูนย์ เนี่ย กำพลช่วยเซฟถึง แปดสิบสี่ ครั้ง แล้วมาในฟุตบอลโลกกับจีนเมื่อคืนเนี่ย คิดว่ากำพลเนี่ยจะได้เล่นก่อน แต่กลายเป็นว่าใช้ปฏิวัติคำใหม่เล่น ก็ ก็มันก็ไม่ได้แย่อะไรหรอก ใน ในเรื่องของผู้รักษาประตูนะฮะ แต่ว่าไอ้เรื่องที่คนพูดถึงกันมากเนี่ย คือเรื่องของกฤษดากาแมน ที่สุดท้ายแล้วมาเล่นทีมชาติทีไรเนี่ย เขาจะต้องถอยมาเล่นเซนเตอร์ฮาล์ฟทุกครั้ง ทั้งที่ในสโมสรเนี่ย เขาเล่นแต่มิดฟิลด์ตัวรับ ทำไมประเทศไทยหรือบอลลีกไทยถึง ถึงเราถึงไม่มีเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แท้จริงมันขนาดนั้นเลยเหรอ มันก็เป็นเครื่องหมายคำถามนะฮะ ว่ามัน มันแย่ขนาดนั้นเลยหรือยังไงที่จะหาเซนเตอร์ฮาล์ฟแท้ๆมาเล่นไม่ได้ สุดท้ายก็ต้องใช้กฤษดากาแมน เซนเตอร์เนี่ยที่มีชื่อเนี่ยก็คือมีพรรษาที่ที่ลงคู่กัน แล้วก็มีสุพรรณทองสงที่โดนตัดชื่อออก แล้วก็เป็นมานูเอลทอมเบีย เฉลิมศักดิ์อักษีศักดิ์เฉลิมศักดิ์อักขี เอเลียสดอเลาะ ซึ่ง ซึ่งเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟที่แบบรูปร่างดี แล้วก็เป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟแท้ๆ แต่ว่าเขากลับมาโน่เนี่ยกลับให้กฤษดากาแมนเนี่ยเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟตัวหลัก แทนที่คนที่เป็นกองหลังแท้ๆเนี่ยจะเป็นตัวหลัก เมื่อวานเนี่ยคือพรรษาเนี่ยก็ถือว่าเล่นดีก่อนที่จะเจ็บนะฮะ แต่ว่า อ่าที่ขัดใจกันหน่อย ก็หลายๆสื่อหลายๆสำนักก็พูดกันมาว่า เออทำไมกลายเป็นว่า ทอมเบียเนี่ยที่ปีนี้ในลีกกับแบงคอกเนี่ยได้เล่นเพียงแค่สองนัด กลับกลายได้ลงก่อนเอเลียสดอเลาะ กับเฉลิมศักดิ์อักขี สองคนนั้นมันไม่ดีตรงไหน เราก็สงสัย แต่สุดท้ายก็เป็นมานูเอลทอมเบียลงมาแหละ ทีเนี้ย คือช่วงต้นเกม เราเล่นดีมากเลยนะ เกมรับเกมลุกแต่ก็มันก็ยังเป็นวิธีการที่ดูไม่ ไม่มีวิธีการเข้าทำที่ดีอ่ะ กองกลางถึงกองหน้าก็เราก็ตัวเล็กกันอยู่แล้วแล้วกองหลังจีนเขาตัวใหญ่อย่างกับยักษ์อ่ะ มัน ไปทำชิ่งแต่ว่า ชิ่งก็ไม่แม่น เข้าไปก็ไม่ได้ มันมันยิงได้ก็จริงแต่ว่ามันเป็น มันเป็นจังหวะที่แบบ ฉาบฉวยอ่ะ แล้วก็วันนี้ก็กลายเป็นว่า สิบเอ็ดคนแรกเนี่ยไม่มีมิดฟิลด์ตัวรับเลย คือใช้ปกเกล้ากับสารัตเนี่ยซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยสไตล์บอลเนี่ยเหมือนกันเลย ไม่ใช่รับแท้ๆ ซึ่งกองกลางตัวรับแท้ๆเนี่ย พิธิวัฒน์ก็นั่งสำรองกฤษดากาแมน ก็ไปยืนเซนเตอร์ การจัดตัวมันมันงงไปหมดเลย มาทีนี้แดนบนเนี่ยกองหน้าเนี่ยเราเรามีตัวที่เล่นเจลีกเล่นยุโรป คือชนาธิปเนี่ยตัวหลักอยู่แล้ว ส่วนขนาบข้างเนี่ยกลับกลายเป็นว่า บดินทร์ผาลาเนี่ยที่ลงมาเนี่ย เขาไม่สามารถจะกดดันแบ็คขวาฝ่ายตรงข้ามได้เลย คือเขาแค่แบบยึกยึกยักยักเวลาพาบอลไปก็ก็ไม่ค่อยจะถึงเส้นหลังนัก แต่มันด้วยด้วยสไตล์เขาเป็นอย่างนี้ก็คือต้องหักเข้าขวาแล้วก็ อาจจะหาจังหวะยิงหรือโยนเข้าไปแต่ว่ามันโยนไปก็ไม่ได้ เมื่อวานก็ต้องเล่นบอลเลียดแต่ทีนี้เขาดูคุกคามไม่ได้มาก กลับกลายเป็นทางขวาเนี่ยที่ ที่เงียบมากๆสุภโชคเนี่ยเล่นให้กับซัปโปโรเนี่ยเขาเขาเล่นเขาเล่นด้านซ้ายนะฮะ เขาเขาก็เล่นได้ดีเขามีจังหวะยิงมีจังหวะ ทำชิ่งอะไรกันเนี่ยแต่ว่าพอเขาโดนจับไปอยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยเขาเล่นไม่ออก บอลมันไม่ถึงเขา มันไปถึงแล้วมันก็แบบ ดูไม่เป็นธรรมชาติ ทีนี้ขนาบข้างมันก็ไม่ดีแล้ว หน้าเป้าเนี่ย กลายเป็นสุพนัทเหมือนตาที่ตัวเล็กตัวเล็กมากอ่ะ คือกองหลังเขาเนี่ย สูงถึง หนึ่ง ร้อยเก้าสิบสาม แล้วสุพนัทเนี่ยตัวนิดเดียวนิดเดียวจริงๆ คือแม้ว่าแบบรูปร่างเขาจะแบบ ใหญ่แล้วอะแบบแข็งอะไปไปยุโรปมานะกับ โอ เอส ลูเว่นน่ะ คือ มันบึกจริงแต่ว่าสรีระมันไม่ได้ จะไปชนอะไรกับจีนเนี่ยกองหลังจีนเนี่ย มันก็ดูแบบ สู้ไม่ได้มันทั้งเกมมันก็ไม่ไหว แล้วจริงๆแล้วอ่ะที่เขาเล่นที่ยุโรปเนี่ยที่เบลเยียมอ่ะ เขาเล่นด้านขวาเป็นหลักมากกว่า ทีนี้กลายเป็นว่าทีมชาติไทยชุดเนี้ย มีกองหน้าตัวจริงอยู่สองคน ก็คือ ธีรศิลป์แดงดาพี่มุ้ยเนี่ยพี่มุ้ยที่เจ็บ แล้วก็สุภชัยใจเด็ด ที่ รอโอกาสอยู่ ในมานั่งสำรอง เออ พี่มุ้ยเนี่ย เขาไม่ได้ มีเกมมาเป็นเดือนๆ คิดว่าไม่น่าพร้อมอ่ะแล้วทำไมถึงเรียกมา เรียกมาทำไม คือสุดท้ายก็เล่นไม่ได้ จริงๆเรามีกองหน้าที่เป็นแบบเออที่เรายังไม่ถึงระดับมุ้ยเนี่ยมาก็มีแหละแต่ว่าอายุยังน้อยแต่ว่าเขาก็มี เขาก็มีโอกาสเล่นในลีกเนี่ย เขาเขายิงได้อะมันก็ใช้ได้ทั้งธีรศักดิ์เผยพิมาย แพทริกกูตาฟสั้นอะไรอย่างเงี้ย คือ เขาก็ลงสำรองได้แหละ คือมันมีเยอะกว่านี้แหละ แต่คือถ้ารู้สึกว่าพี่มุ้ยเล่นไม่ได้ เอ่อฟีฟ่าเดย์รอบหน้าพี่มุ้ยก็น่าจะเล่นได้ ถ้าพี่มุ้ยเขาไม่ฟิตจริงๆอ่ะคือมันเสียโควต้าไปง่ายๆ คือแล้วแท็กติกของมาโน่เนี่ย คือมาโน่นี่ รู้สึกว่า เขาจะมีแค่การเข้าทำที่แบบ เหมือนเหมือนพึ่งนักเตะมากเกินไปอะนะ ใช้นักเตะคือเหมือนให้อิสระกับนักเตะมาก ให้จนแบบ คือไม่ ไม่ได้บังคับไม่ได้อะไรเลยคือนักเตะก็เล่นตามตามคุณภาพของเขาอะฮะ แต่คนเป็นโค้ชอะมัน มันควรจะ เป็นคนที่กำกับทุกอย่างในทีม ไม่ใช่แบบปล่อยไปแล้วให้นักเตะเล่นตามใจไป อย่างนี้มันก็สุดท้ายมันก็ไม่มีวิธีการเล่นที่มัน ที่มันแน่นอนและชัดเจน คือ เขาเป็นเขาจะบิวอัพด้วยกฤษดากาแมนเป็นหลัก ทีอย่างเงี้ยคือหลังมันก็จะเลยกลายจะเป็นกฤษดากาแมนที่จะคอยแบบเปิดบอลและลงลงบ่อยๆในตำแหน่งนี้นะฮะ ก็เล่นไปเล่นมามันมันกลายเป็น พลาดด้วยตัวเอง ตั้งแต่ คือคือต้นเกมเนี่ยเล่นดีฟอร์มแบบ ตื่นเต้นเพราะว่าศรัทธาแฟนบอลเข้ามา สามหมื่นห้าพัน คนเนี่ย คือมันมันผิดคาดมากเพราะหลังจากที่แบบไปแพ้ที่ยุโรปมานะ เขาก็เล่นด้วยความคึกคักเนี่ยจนได้ประตูตีประตูนำ แล้วพอจีน เราผิดพลาดเอง จนเสียประตูตีเสมอเนี่ยหลังจากนั้นเราเรามีโอกาสเหมือนกันมีโอกาสเยอะมีโอกาสเยอะ แต่ว่าทั้งทั้งไม่คมแล้วก็ไม่แน่นอน มันก็เลยทำให้แบบ เสียโอกาสไป จนสุดท้ายก็ เจ็ดสิบกว่านาทีถึงจะได้เปลี่ยนตัวแล้วก่อนจะเปลี่ยนตัวก็โดนยิงด้วยความผิดพลาดของตัวเอง ก็สุดท้ายสองลูกเนี่ย สุดท้ายเนี่ย ทำให้สองประตูนี้เสียแล้วก็ถึงขั้นแพ้ในการเปิด ฟุตบอลโลก รอบคัดเลือกรอบสองรอบเนี้ย ทีเนี้ยจีนเนี่ยเขาคือคู่คู่แข่งโดยตรงของเรา เพื่อที่จะแย่งอันดับสองเพราะยังไงเกาหลีใต้เนี่ย เขาก็น่าจะจองอันดับแชมป์กลุ่มอยู่แล้ว เพราะว่า เกาหลีเนี่ย นัดแรกเนี่ยก็เอาชนะสิงคโปร์ไปได้ ห้าศูนย์ แบบ ง่ายๆอ่ะ แล้วเราดันมาแพ้จีนแบบทั้งที่จีนเขาแบบ ไม่ได้กดดันเราอะไรมากเลยอ่ะ เขาเล่นตามจังหวะเรา และเราพลาดกันเองทั้งนั้นแล้วมาโดนยิงแพ้ ท้ายเกม มาโน่เองก็ดูแบบ เหมือนยอมอ่ะเหมือนคนสมยอมอ่ะ ไม่มีการเสี่ยงไม่มีอะไรเปลี่ยนทั้งนั้นยังเล่นเหมือนเดิมยังเซตตั้งข้างหลังบิ้วบอล คือมันเร่งแล้วแต่มันก็เร่งไม่ขึ้นแล้วก็สุดท้ายก็สเปะสปะกว่าจะได้ไปหลุดไปไม่ ยิงไม่ได้บ้างจังหวะไม่มีบ้าง คือมันถึงเวลาต้องเสี่ยงเขาก็ไม่กล้าเสี่ยง เหมือนเหมือนไม่มีแผนสอง แผนสองแผนสามอะไรเงี้ย มันไม่มีเลยอะไรเงี้ย มันก็เลย หมดโอกาสที่จะตีเสมอ แล้วก็แพ้ไป ทีเนี้ย นัดหน้าเนี่ย วันอังคารเนี่ย ต้องออกไปเยือนสิงคโปร์ ทีเนี้ย ถ้าไม่ชนะสิงคโปร์เนี่ย เป็นเรื่องแล้วนะ แล้วก็มีโอกาสที่มาโน่เนี่ยอาจจะต้อง พิจารณาตัวเองสูงเหมือนกัน ไม่งั้น แย่แน่ๆ ตอนนี้ทฤษฎียังไงเราก็มีโอกาส แต่ว่าปฏิบัติเนี่ยยากเหลือเกิน เพราะว่าหลังจากนี้เราจะไปเยือนสิงคโปร์ แล้วก็เยือนเกาหลีใต้ แล้วก็กลับมา รอรับเกาหลีใต้แบบสองนัดติดเลย มันโอกาสเราน้อยมากที่เราจะมีแต้มจากเขา เราก็ควรจะชนะสิงคโปร์ให้ได้ มัน มันไม่มีสิทธิ์ที่จะเสมอหรือว่าแพ้เลย คือถ้าแพ้แย่แย่มากๆเลยอ่ะ เสียดายนะ บอลแบบไม่น่าแพ้ บอลเล่นดีแต่แบบ คิดเยอะ ใช้แบบไม่มีแบบแผนที่ มั่นคงชัดเจนสุดท้ายแบบ เป็นครั้งแรกของเขาอะมาโน่ประสบการณ์เลย ล้วนๆ ก็ต้องให้กำลังใจกันต่อไปฮะ วันอังคารนี้เจอกับ ทีมชาติสิงคโปร์ในการไปเยือนเขา ทีนี้เราเนี่ย เรา ทีมชาติไทยเนี่ยจะไม่มีพรรษาเหมวิบูลย์หนึ่งคนแล้วที่ถอนตัวแล้วก็กลับไปสู่สโมสรแล้ว ส่วนชนาทิพย์เนี่ยก็เจ็บ ก็ข่าวก็ออกมาว่าเออถอนแล้วบ้าง หรือว่ายังรอลุ้นอยู่แต่ว่าโอกาสน้อยมาก น้อยจริงๆที่จะไปสู้ ทีนี้ก็มาดูกันว่ามาโน่เนี่ยจะเรียกใครมาเสริมไหมหรือว่า ใช้ที่มีอยู่ เหนื่อยเชียร์บอลเมื่อวานเหนื่อยมาก ก็ ให้กำลังใจต่อไปครับทีมชาติไทยวันอังคารนี้ กับฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกรอบสองที่พบกับสิงคโปร์ครับ วันนี้ตัวหลักอาจจะแบบ นอกเรื่องฟุตบอล ต่างประเทศหน่อย มาคุยกันเรื่องบอลไทยนิดนิดหน่อยๆเล็กๆน้อยๆยังไงก็ อย่าลืมเชียร์ทีมชาติไทยกันต่อด้วยครับ วันนี้ขอบคุณครับ